สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญนี่เลยครับ ตัวแถมยกลังเลยครับ กับรุ่นเจ้าสัวร้อยปี หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับเดี๋ยวมาดูกันนี่คือใบรายการนะ นี่ครับแถมยกลังก็มี3เหรียญน่าจะเป็นลงยาลายเสือเหลือง เสือแดงและเสือเขียวขอบแดงครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห เอาแกะอย่างนี้นะแกะดูครับโอ้โหซีลเดิมอยู่นะครับ แกะสดๆให้ กล่องจะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้ เขียนว่ารายการที่ 11.1 11.2 และ 11.3 นะครับนี่ตัวแถมยกลังมาดู 11.1 ก่อนเลยนะครับ มาดูตัวแถมยกลังนะครับ ใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดูกับรายการลุ้นก็ได้ อันนี้ดูแถมยกลังครับกับเจ้าสัวร้อยปีนะครับ โอ้โห เนื้ออะไรเนี่ยโอ้ยหนูละครับ อยากรู้ว่าเนื้ออะไรโอ้โหนี่นะครับ มาดูความ คมชัดของเหรียญนะครับ ความคมชัดของเหรียญ เนี่ยความคมชัดของเหรียญนะครับ ลงยาจีวรข้างหลังโอ้โหข้างหลังเป็นเสือนะครับ นี่ครับหมายเลขอยู่ตรงนี้หมายเลข30อยู่ด้านบนต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็หมายเลข30อยู่นี่ เป็นเสือข้างล่างเขียนว่าที่ระลึกร้อยปีวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินลงยาจีวรลายเสือแดงขอบแดงครับ มาต่อไปครับ รายการที่ 11.2 โอ้โห นี่รายการที่ 11.2 มาดูกันจะเป็นเนื้ออะไรต่อ เมื่อกี้ปีกเครื่องบินนะครับพอเบาๆนะครับแล้วต่อไปจะเป็นเนื้ออะไร เป็น โอ้โห เป็นเนื้อทองทิพย์ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรลายเสือเขียวขอบแดงนี่ครับโอ้โห นี่นะครับ เป็นเหรียญโล่นะครับ หมายเลข2หลักด้านบนหมายเลข98ต่อโค้ดด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ นี่ หลังเป็นเสือนะครับ นี่คือชุดกำมักชุดตัวแถมยกลังนะครับ มาสุดท้าย 11.3 จะเป็นเนื้ออะไร 11.3 11.3 เป็นเนื้อโอ้โห ปีกเครื่องบินอีกครับปีกเครื่องบินลงยาจีวรลงยาลายเสือเหลืองขอบแดงนี่นะครับนี่กับตัวแถมยกลังนะครับโอ้โหหมายเลขหนึ่งเลยโอ้โหได้หมายเลขหนึ่งเลยครับนี่ รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ดูรายการลุ้นได้นะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับ กับเหรียญรุ่น เจ้าสัวร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับนี่นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ